โอ้แรงมาก โอ้ผมจะรอดลูกเขาเต่าเนาะ
รถมอทรงมอไซค์กระจาย
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก เฮ้ยรถใครวะ รถใครลงมาข้างล่างนี่เลย
วิ่งมาหลบหรือเปล่า
มันวิ่งมาหลบวิ่งมาหลบ มันวิ่งลงไปทำไมอ่ะ เออ โอ้แรงมาก โอ้ผมจะรอดลูกเขาเต่าเนาะ
รถมอทรงมอไซค์กระจาย
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก เฮ้ยรถใครวะ รถใครลงมาข้างล่างนี่เลย
วิ่งมาหลบหรือเปล่า
มันวิ่งมาหลบวิ่งมาหลบ มันวิ่งลงไปทำไมอ่ะ เออ โอ้แรงมาก โอ้ผมจะรอดลูกเขาเต่าเนาะ
รถมอทรงมอไซค์กระจาย
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก เฮ้ยรถใครวะ รถใครลงมาข้างล่างนี่เลย
วิ่งมาหลบหรือเปล่า
มันวิ่งมาหลบวิ่งมาหลบ มันวิ่งลงไปทำไมอ่ะ เออ โอ้แรงมาก โอ้ผมจะรอดลูกเขาเต่าเนาะ
รถมอทรงมอไซค์กระจาย
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก เฮ้ยรถใครวะ รถใครลงมาข้างล่างนี่เลย
วิ่งมาหลบหรือเปล่า
มันวิ่งมาหลบวิ่งมาหลบ มันวิ่งลงไปทำไมอ่ะ เออ โอ้แรงมาก โอ้ผมจะรอดลูกเขาเต่าเนาะ
รถมอทรงมอไซค์กระจาย
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก เฮ้ยรถใครวะ รถใครลงมาข้างล่างนี่เลย
วิ่งมาหลบหรือเปล่า
มันวิ่งมาหลบวิ่งมาหลบ มันวิ่งลงไปทำไมอ่ะ เออ